สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Devil Tarot Channel นะคะ สำหรับวันนี้เชอรี่จะทำนาย ดวงความรัก เป็นแบบ random เนาะแบบสุ่มนะ ว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไร ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถรับชมได้ทุกคนเลยนะสำหรับใครที่เข้ามาฟังก็ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะคะว่าตรงกับใจของคุณหรือเปล่าเนาะ4ใบ 5 6 7 8เชอรี่ทำไว้3คลิปนะคะ ไปย้อนไปสุ่มดูได้นะว่าของเราจะตรงบ้างไหม10ไพ่ใบแรก 3เหรียญ The High Priestess King of Wands 5เหรียญ 1เหรียญ 4ไม้เท้า The Star The Justice 5ดาบ The Chariot โอเค ลักษณะตัวตนของคุณอะ The High Priestess ขึ้น คุณเป็นคนที่เหมือน เป็นคนที่อ่านใจคนออกนะ แล้วก็ มีความ เหมือนคนเป็นคนมีอารมณ์สองขั้วในตัวในคนคนเดียวอะค่ะ บางทีก็รู้สึกแบบ ร่าเริงแจ่มใสเนาะ บางทีก็แบบอยากอยู่คนเดียวนิ่งๆอื่นๆไปอยู่คนเดียวไปเลย ปลีกวิเวกไปเลย แล้วก็ เป็นคนที่เลือกเยอะในเรื่องของความสัมพันธ์นะ คุณไม่ใช่มีใครที่จะเข้ามาแล้วแบบ จะปิ๊งปังกันง่ายอะไม่เลย คุณรู้สึกว่าขอใช้เวลา ถ้าคุณจะรักใครอะคุณขอใช้เวลา ขอใช้เวลาดูกันนานๆ เพราะคุณอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่มันแบบ เหมือนเป็นมือที่สามหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ และเราไม่ชอบความสัมพันธ์แบบนั้น คุณบอกไม่เอา ถ้าให้ไปเป็นมือที่สามของใครคุณก็ไม่เอานะ ขออยู่โสดๆสวยๆดีกว่า ประมาณนั้นเลย ลักษณะนิสัยของคุณน่ะ คือจะเป็นคนที่ จะมีสมาธิในการทำงานตอนกลางคืนมากกว่ากลางวันนะถ้าคุณเป็นคนทำงานแล้วเนาะ นะตอนนี้ ถามว่า เหมือนตอนนี้คุณยังไม่มีใครนะ ยังไม่มีใครนะยังโสดอยู่ยังเลือกอยู่อะยังเลือกเยอะอยู่เลยอะ มันเหมือนมีการทะเลาะกันมาก่อนเนาะ เหมือนมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน มาก่อนกับคนรักเก่าของคุณอะ คนรักเก่าของคุณอะอาจจะมาจากเพื่อนร่วมงานก็ได้ มันขึ้น3เหรียญขึ้นมา อาจจะมาจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนในที่ทำงานเพื่อนร่วมธุรกิจหุ้นส่วน ก็เป็นได้นะคะ เขาก็เหมือน ด้วยความใกล้ชิดสนิทสนมกันนะเนาะ ก็อาจจะมีการ สานสัมพันธ์เพิ่มเติมกันขึ้นแต่ว่า ลักษณะคนที่เข้ามาค่อนข้างจะ เจ้าชู้นะคะ King of Wands ขึ้นมา เขาค่อนข้างเจ้าชู้เป็นคนใจร้อนด้วย เป็นคนใจร้อนธาตุไฟ ลัคนาราศี เมษสิงห์ธนูได้ มีเสน่ห์พูดเก่งทำงานก็เก่งไม่รู้ใช่เพื่อนร่วมงานคุณหรือเปล่านะคนเนี้ย ก็เข้ามาจีบคุณอะ แต่ถามว่าเอาจริงหรือยังก็ไม่รู้นะว่าคุณคบกันหรือยังแต่ดูเหมือนคุณอะจะคบคนยากนะ โดยลักษณะตัวตนของคุณอะคุณจะเป็นคนที่เลือก เยอะค่อนข้างเยอะอะ อาจจะเคยมีปัญหาความสัมพันธ์ครั้งเก่ามันไม่ค่อยดีไหมก็เลยรู้สึกว่าขอเลือกก่อนขอเลือกนานๆเลือกดีๆก่อน แต่มันจะมีคนเข้ามานะเข้ามาหาคุณอะ เอาความรักมาให้อะเป็นคนทำงานชอบทำงานทำงานเก่งด้วย พูดเก่งแต่ใจร้อนอาจจะไม่ค่อยรอบคอบในเรื่องของงานเนาะ แต่เขาแบบ มีเสน่ห์อะค่ะ เขามาหาคุณอะเขามาหาคุณแน่นอนเลย เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณอะ เนี่ยขึ้นสี่ไม้เท้าขึ้นมาเลยอะ เขาอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันเลยนะ เขาอยากจะดูแลคุณ อยากจะเข้ามา เป็นครอบครัวเดียวกันอะ เผลอๆจะอยากขอคุณแต่งงานด้วยซ้ำเนี่ย อยากจะขอคุณแต่งงานด้วยซ้ำ แต่ไม่รู้ว่ามีปัญหาทะเลาะอะไรกันไหมนะก่อนหน้านี้มันขึ้น5ดาบขึ้นมาเดี๋ยวขอดูสิ5ดาบขึ้นมาเนาะ คืออะไร ผู้ The Empress เขาอยากได้คุณเป็นแม่ของลูกคุณเลย เขาอยากได้คุณโอ้ยเขาอยากมาขอคุณแต่งงานน่ะ คนนี้อ่ะ เนี่ยเขามองเลยนะว่าคุณน่ะ เป็น The Empress The Empress ก็คือเป็นผู้หญิงที่อบอุ่นมีเสน่ห์ คือคุณแบบโดดเด่นขึ้นมาเลยอะถ้าคุณเดินออกมา คุณจะมีเสน่ห์อบอุ่นใจดีแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนด้วยอะ เขามองคุณนะว่าเป็นแม่ที่ดีของลูกเขาได้เลยอะเขาอยากจะมีครอบครัวมีลูกมีบุตรกับคุณเลยอะ แล้วก็หกไม้เท้าก็ขึ้นมาอีกใบหนึ่งคือเขาอยากจะมาขอคุณแต่งงานแล้วอะตอนเนี้ย อาจจะเคยมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเนาะเล็กๆน้อยๆหรือเปล่า อาจจะขัดแย้งกันในที่ทำงานก็ได้นะอาจจะเป็นหุ้นส่วนคุณก็ได้หรือเจอกันในที่ทำงานก็ได้นะ มาแต่เขามาด้วยความมั่นคงนะ มั่นคงทางการเงินน่ะ แล้วเขาก็จะเอาความรักมาให้คุณ ขอคุณแต่งงานได้เลยนะคนนี้ เนี่ยเหมือนใกล้แล้วอะรอนิ้วนางข้างซ้ายไว้ได้เลยอะใกล้แล้วใกล้จะมาขอแล้วเนี่ย ส่วนในอดีตของคุณน่ะอาจจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของเงินเนาะ อยากจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินเพิ่มขึ้น หรือเงินของคุณเนี่ยอาจจะไปเอาไปลงทุน ในเรื่องของสินทรัพย์ทรัพย์สินก็ได้เนาะเอาไปลงทุนแล้วทำให้ตอนนี้เงินมันอาจจะเอามาใช้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่มีนะก็มีแต่ว่าเงินเก็บของคุณอาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะมันขึ้น1เหรียญ Page of Pentacles ขึ้นคือคุณเริ่มมีความมั่นคงทางด้านการเงินแล้วแหละแต่มันยังไม่มากพอก็ค่อยๆเก็บกันไปค่ะเก็บหอมรอมริบกันไปแต่ว่าก่อนหน้านี้มันเหมือนแบบโอ้โห ไม่มีหรือว่าเอาไปลงทุนอย่างอื่นหมดแล้วเงินที่เอาไปลงทุนน่ะ มันอาจจะยังเอาออกมาใช้ไม่ได้ก็ได้เนาะทำให้คุณแบบวิตกกังวลในเรื่องของเงินเนาะในอดีต ทีนี้ ดูซิว่าจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์ไหมนะคะ เหมือนคุณเป็นคนที่แบบมีอารมณ์สองขั้วอยู่ในคนคนเดียวกันจริงๆเลยอะ่ะคุณบางทีก็ดูแบบ นิ่งๆเนาะ บางทีคุณก็ดูใจร้อนอะ่ะ บางทีก็แบบถ้ามีเรื่องให้ทะเลาะนะ สู้ตายเลยนะไม่ยอมเหมือนกันนะ ไฟติ้งเลยคุณอะเป็นลักษณะเหมือน อาจจะไม่ค่อยชอบอยู่กับที่ก็ได้นะลักษณะงานของคุณอะอาจจะต้องมีเกณฑ์ในการเดินทางไม่ค่อยชอบแบบ สมมติอ่ะบ้านอยู่กทมแต่ไปทำงานเชียงใหม่อะไรแบบนี้ค่ะก็เป็นได้นะหรือมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศก็ได้หรือคู่ของคุณน่ะอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็เป็นได้นะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหากันแล้วอะ แต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์อะไพ่ก็เตือนขึ้นมานิดนึงเนาะว่าให้คุณอะถ้าเกิดมีปัญหาความสัมพันธ์กันนะคะสำหรับคนมีคู่แล้วเนี่ย ถ้ามีปัญหาความสัมพันธ์กัน The Star ขึ้นก็คือเหมือนคุณอะต้องค่อยๆหันหน้าเข้าหากัน ปรับความเข้าใจกันเนาะถ้าเกิดมีปัญหาให้ใช้เหตุผลในการตัดสินใจ อย่าใช้อารมณ์ คุณอะจะเป็นคนที่ชอบใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลน่ะ ถ้าชอบแบบนี้ก็จะทำแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางเรื่องอะก็ต้องใจเย็นลง ใจเย็นลง เพราะว่าแฟนคุณก็เป็นคนใจร้อนนะ เขาก็เป็นคนใจร้อน คุณก็ต้องใจเย็น หันหน้าเข้าหากัน ปรับความเข้าใจกัน พูดคุยกันดีๆค่ะ ก็เดี๋ยวไพ่เขาก็เตือนว่า ก็ สุดท้ายมันก็จะลงเอยด้วยดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน แล้วก็ถ้ามีเรื่องในการขัดแย้งกันในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ ไพ่ก็บอกว่าก็หันหน้าเข้าหากันสิ เนี่ย justice justice ขึ้นมาก็คือเป็นไพ่ประจำของคนราศีตุลเลย เหมือน ไพ่กำลังบอกว่า ให้ใช้เหตุผลในการตัดสิน อย่าใช้อารมณ์นะคะ แล้วก็ ทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีอะค่ะ แต่ มันอาจจะใช้เวลาเนาะ ถ้ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นเนี่ย อย่าร้อน อย่าใจร้อน เหมือนเราก็ร้อน เขาก็ร้อน ต่างคนต่างถือดาบเข้าหากัน นี่ก็จะทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นเนาะ มันก็จะมีได้นะ เรื่องขัดแย้งกันบ้างเนาะ แต่สุดท้ายมันก็จบด้วยดีอะค่ะ เนี่ย เหมือน คนรักกันอาจจะเป็นหุ้นส่วนในที่ทำงานกันเองหรือเปล่านะคะ จะเป็นหุ้นส่วนหรือว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ เพื่อนร่วมงานก็ได้ สุดท้ายแล้วเขาก็จะมาพร้อมกับความ มั่นคง ในด้านของหน้าที่การงาน แล้วก็ความสัมพันธ์ เขาตั้งใจแล้วว่าคุณอะคือคู่ของเขา เดี๋ยวเขาจะเอาความรักความมั่นคงมาให้เนาะ น้อมรับเอาไว้เลย เตรียมนิ้วนางไว้เลยนะ พร้อมแต่งนะ พร้อมแต่ง <laughs> พร้อมแต่งหรือยัง โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็นการทำนายดวงแบบสุ่มเนาะ ถ้าใครเจอคลิปนี้ก็เมนให้ด้วยนะคะ ว่าตรงหรือเปล่า ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า โอเค ไว้พบกัน EP หน้านะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ